เพื่อนๆครับหลายๆคนมือใหม่ได้ครบ 60,000 นาทีแล้ว 5,000 เพื่อนนะครับ และทีเนี้ยบางคนยังไม่เคลียร์หลังบ้านใช่ไหมครับ ถ้าเป็นในกรณีโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับ เราต้องเคลียร์หลังบ้านหรือว่าเคลียร์ทำความสะอาดบ้านให้สะอาดนะเอาง่ายๆคือทำความสะอาดเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าๆที่มีเสียงเพลงดนตรีโลโก้อะไรปุ๊บกล่องข้อความสนับสนุนใช่ไหมครับที่หลายๆครีเอเตอร์แนะนำเราต้องมาเช็คก่อนตั้งค่าบางคนยังไม่เช็คปุ๊บพอตั้งค่าเสร็จโดนเครื่องมือโดนจำกัดการสร้างรายได้โดนนู่นนี่เราต้องมาไล่แก้ที่หลังแต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นมือใหม่ที่เปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยนะครับเราต้องเคลียร์หลังบ้านนะครับเคลียร์โปรไฟล์ของเราว่าฉันเช็คในกล่องข้อความมีไหมโพสต์สแปมนู่นนี่นั่นเราไปแชร์คลิปที่มันผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าเนี่ยเราต้องเคลียร์ให้สะอาดฉะนั้นแล้วถ้า Facebook เขาตรวจสอบหรือเขาประมวลผลเนี่ยสมมติว่าเราได้ตั้งค่าเนี่ย Facebook เขาจะตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่เราสมัครเราเล่นเฟซนะไม่ใช่วันที่เราเปิดโหมดมืออาชีพให้เข้าใจอย่างนั้นและวิธีแก้ไขถ้าสมมุติว่าเราติดเหลืองติดแดงมันไม่ใช่ว่าเราปิดโหมดมืออาชีพแล้วเราจะกลับมาปกติเป็นโหมดปกติหายทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับมันหายนาทีหายทุกอย่างแต่ทุกอย่างมัน เริ่มต้นใหม่หมดฉะนั้นแล้วโอเคละเราเข้ามาที่โปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือโปรไฟล์เห็นจุด3จุดไหมครับเข้าไปที่ โปรไฟล์เห็นไหมครับเราเข้ามาที่ตรวจสอบโพสต์และแท็ก เราไปเช็คดูว่ามีไหม เห็นไหมครับโอ้โหเยอะแยะเลยวิธีลบนั่นก็คือกดซ่อนก่อนนะครับ พอกดซ่อนเสร็จเลื่อนลงมาด้านบนเห็นไหมครับลบแท็ก นะครับ ลบแท็กนะครับแล้วก็กดซ่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลบแท็ก เห็นไหมครับพอลบเสร็จเพื่อนๆต้องไปตั้งค่านะครับเห็นไหมครับตั้งค่าตรวจสอบก่อน นะครับเห็นไหมครับที่ผมกดตั้งค่าเห็นมันจะขึ้นมาตั้งค่าแบบนี้ให้เพื่อนไปกดตรวจสอบว่า ใครจะแท็กมาหาเราเนี่ยเราต้องเปิดเพื่อรอเราไปอนุมัติหรือว่าใช่หรือไม่ใช่เพื่อนๆต้องตรวจสอบการเห็นไหมครับการตั้งค่าตรวจสอบโพสต์และแท็ก นะครับ การตั้งค่าโปรไฟล์และแท็กให้เพื่อนๆเข้ามาเห็นไหมครับทุกๆคนเพื่อนเราก็ตั้งค่านะครับและที่สำคัญคือการบันทึกกิจกรรม กิจกรรมในที่นี้หมายถึงว่าเราเช็คในกล่องข้อความสนับสนุน ใช่ไหมครับ เรามาเช็คที่กล่องข้อความสนับสนุนว่า เรานะครับมีโพสต์ หรือโพสต์ ที่เราแชร์ นะครับที่ติดสแปมมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เราตั้งค่าไม่ผ่านเราต้องมาไล่ดูนะครับก่อนอื่นให้มาที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บเรามาที่กล่อง ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับแล้วมากล่องข้อความสนับสนุนเห็นไหมครับ แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่การแจ้งเตือน ในกรณีที่สมมติว่าเข้ามาดูในการแจ้งเตือนแล้วเราไม่มีอะไรเลยไม่มีการละเมิดอะไรปุ๊บโอเคเธอผ่านเลย นะครับเธอไม่ต้องสนใจเลยแสดงว่าถ้าเธอผิดอะไรเธอต้องไปดูที่คลิปอย่างเดียวแต่อันนี้คือเต็มเลยแล้วทำยังไงอะ เราต้องจำวันที่เดือนปีไว้นะครับ ว่าเราต้องจำเลยว่าเธอโพสต์ไหม นะครับ เธอแท็กไหม เธอแชร์ข้ามโพสต์ เธอแชร์ในกลุ่มไหม เราต้องจำไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราจะลบแบบไหนนะครับ ให้ออกมาที่เดิมนะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็จุด 3 จุดแล้วก็บันทึกกิจกรรม เข้าไปบันทึกกิจกรรมแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงสีน้ำเงินเนี่ย ตรงสีฟ้าเห็นไหมโพสต์สาธารณะ แท็ก story เห็นไหมครับกำลังติดตามเพื่อนอย่างเงี้ยค้นหา อยู่ทั้งหมดตรงนี้แหละคือไล่ดูเลย นะครับ ถ้าเราอยู่ในกล่องข้อความเรารู้ว่าวันที่นู้นนี่นั่นนะครับ เดือนพศเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะลองคือผมรู้แล้วว่า คลิปผมหรือโพสต์ผมเนี่ย ผมทำหรือผมแชร์หรือแชร์ในกลุ่ม ผมแชร์ในกลุ่มแน่นอน ผมต้องไปลบ นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเราก็มาตรงจุดตรงนี้ฮะ กำหนดวันที่ พอเรารู้วันที่แล้ววันที่เท่าไหร่ เราก็กำหนด ใช่ไหมครับ แล้วก็กดสิ้นสุดเดือนไหน นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมครับ ถ้าเราจะลบเราจะลบแบบไหนนะครับ คลิกขวานะครับ ตรงจุด3จุดแล้วก็ลบ แบบเนี้ย ลบแบบนี้จนหมดจนหมด นะครับ ลบจนหมด เราต้องหาให้เจอในอยู่ตรงนี้แหละ บันทึกกิจกรรมตรงนี้แหละ หรือจะเป็นโพสต์ต่างๆนะครับ พอเราหาเราลบหมดเคลียร์หมดแล้วเราต้องมาเช็ค นะครับ เช็คในกล่องข้อความสนับสนุนเข้ามาตั้งค่าเหมือนเดิม นะครับ เข้ามาตั้งค่าเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เข้ามาตั้งค่าแล้วก็มาเช็คว่า มันหายหมดหรือยัง นี่แหละครับเพื่อนๆวิธีเช็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์หลังบ้านเราต้องเช็คให้สะอาดนะครับ เคลียร์ให้สะอาด แล้วก็บางคนคือรายงานปัญหา การรายงานปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะการตั้งค่าแล้วก็การช่วยเหลือ การรายงานปัญหามันจะมีรายงานปัญหาให้เราเขย่าพอเขย่าเสร็จปุ๊บเราก็รายงานปัญหา ไม่ว่าจะ ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะผิดหรือถูก นะครับ Facebook เขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเราต้องแคปหน้าจอไว้ตลอด อย่างเช่นคือทักมาหาผมเนี่ย ผมจะรู้เลยว่าผมต้องเห็นรูป ผมจะถึงจะตอบคำถามได้ แต่ถ้าผมไม่เห็นรูปเนี่ย ผมจะตอบไม่ได้ เพราะว่า Facebook เขาอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเราแคปรูปไว้ สมมติว่าเราแก้ไขไม่หายหรือเราทำอะไรไม่หายเนี่ย เราก็รายงานปัญหาไป และทีเนี้ยการแก้ปัญหาอย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรามาเช็คตรงนี้แดชบอร์ดมืออาชีพ บางคนคือยังเข้าไปเช็คของตัวเองไม่ได้ว่า ตัวเองเช็คตรงไหนคือ เครื่องมือยังปกติว่าเราได้เครื่องมืออะไรบ้างเห็นไหมครับ คำแนะนำโปรไฟล์ อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวบางคนคือจะเป็นคำแนะนำเพจ เราก็กดเข้าไปเห็นไหมครับ การสร้างรายได้แสดงว่าเพจผมมีโปรไฟล์เนี่ยเป็นเพจแนะนำ ใช่ไหมครับ บางคนก็จะขึ้นบางคนก็จะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับ ที่เพื่อนๆเราต้องเช็คดูเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาเธอต้องเช็คแบบเนี้ย นะครับโอเคละเธอละเมิดอะไรบ้างเนื้อหาโดยไม่สร้างสรรค์เอง เนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองเขาก็บอกเลยว่าเนื้อหามันไม่ได้สร้างสรรค์เองนอกจากเราไปเอาคลิปคนอื่นมาเราใส่เพลงที่มีลิขสิทธิ์ดนตรีโลโก้ที่โปรแกรม CapCut เส้นลายน้ำ นะครับ TikTok หรือเราไปถ่ายในคอนเสิร์ตที่เขาเล่นดนตรีสดอย่างเงี้ยทุกอย่างที่มีดนตรีอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้ามาเรามาลงในคลิปแล้วเนี่ย มันจะผิดเลยอะ นึกภาพออกไหมคือเขาจะเหมารวมไว้ก่อนถ้ามีเสียงเพลงมันไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่นนะครับมันจะตีเป็นคลิปเป็นคลิปแต่อันนี้คือเหมารวมแล้วเราต้องรู้แล้วเราต้องไปไล่ทีละคลิปทีเนี้ย อย่าลืมนะตื่นมาเธอเช็คแล้วตื่นมาเธอเช็คแล้วโอเคแล้วถ้า1เดือนผ่านไปโอเคแล้วเธอปลอดภัย แต่ถ้ายังเธอยัง1เดือนไม่ผ่านแล้วเธอผิดเนี่ยเธอต้องไปเหมารวมทุกเดือนแล้วเธอลงอะไรบ้างมันจะเป็นอย่างนั้นแต่เนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองเดี๋ยวผมจะพามาเช็คดูนะครับผมจะลองมาเช็คที่วิดีโอ แสดงว่าผมลงอยู่1คลิป เพราะว่าผมลบออกหมดแล้วผมลงมันยังติดอยู่อันนี้ 2-3 เดือนแล้วนะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เพราะว่าอะไรครับคือผมไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่องระบบคือเขายังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้ถึง5คลิปอ่ะ หรือ6คลิปหรือเป็น10คลิป เอาง่ายคือเรายังไม่ได้สร้างตัวตนขึ้นมาว่าเธอต้องทำอะไรเป็นกิจลักษณะ แต่ที่สำคัญคือผมยังไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้ทำอะไรในกิจกรรมในช่องของ ระบบเขายังไม่ได้อัปเดตบางคนน่ะ ฉันลงทุกวันฉันยังเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองคือบางคนเพจไม่เข้าเกณฑ์ user ไม่เข้าเกณฑ์คือทำยังไงมันไม่หายสักทีหนึ่ง แล้วเราต้องทำยังไงใช่ไหมครับอันนี้แหละคือมันเป็นปัญหาใช่ไหม นะครับเราต้องแก้ไขยังไงถ้าเจอแบบนี้นะครับในกรณีถ้าเป็นเพจไม่เข้าเกณฑ์โปรไฟล์ไม่เข้าเกณฑ์ นะครับถ้าเป็นเพจไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยคือถ้าเราไปทำผิดอะไรมันก็จะเป็นกับระบบแค่นั้นเอง90วันตั้งต้นเดี๋ยวก็หาย อยากหายเร็วๆคือไลฟ์สดแค่นั้นเอง นะครับถ้าเป็นเนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองนะครับก็ไปลบคลิปลบคลิปหายก็ต้องไลฟ์สดก็รอระบบถ้าเราไปทำผิดอะไรไม่ต้องไปยุ่งอะไรแค่นั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับระบบเขาจะตรวจสอบเองนะครับอันนี้คือจะไม่มีการส่งตรวจสอบนะนอกจากคือโดนเครื่องมือจำกัดการสร้างรายได้ประมาณนี้นะครับลองไปวิเคราะห์ดูนะเพื่อนๆคือไล่ดูแต่ละคลิปแค่นั้นเองระบบเขาจะไม่บอกว่าคลิปไหนผิดแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา เข้าใจคำว่าเวลาไหมหรือว่าลบคลิปออก นะครับไม่ใช่ว่าตื่นมามันจะหายเราต้องลงคลิปมาทดแทนนะครับลงสตอรี่ลงภาพกิจกรรมต่างๆเนี่ยหรือไลฟ์สดยิ่งดีเลยยิ่งไลฟ์สดเลยเพื่อยืนยันตัวตนของเราอะแค่นั้นเองนะครับเพื่อนลองปรับไปใช้ดูว่าการเช็คหรือเคลียร์หลังบ้านก่อนเราได้ตั้งค่าเนี่ยนะครับหรือเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเราตั้งค่าไม่ผ่านเนี่ยมันเกิดจากอะไรในระบบเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคลิปนี้หวังว่าได้คำตอบ และมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ